แม้จะเป็นพระอารามสุดท้ายที่สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่สี่ แต่วัดมกุฏกษัตริยารามกลับมีเอกลักษณ์เฉพาะที่โดดเด่นและมีความเชื่อมโยงถึงพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวไม่ว่าจะเป็นทำเลที่ตั้งอยู่ริมคลองผดุงกรุงเกษมซึ่งโปรดเกล้าให้ขุดขึ้นเพื่อขยายพระนครลักษณะทางสถาปัตยกรรมเกิดการผสมผสานระหว่างศิลปะตะวันตกกับศิลปะไทยประเพณีที่สืบทอดมาแต่ครั้งสมัยสุโขทัยและอยุธยาได้อย่างกลมกลืนรูปแบบและองค์ประกอบต่างๆยังหลอมรวมมาจากแนวพระราชดำริพระราชนิยมพระราชกรณียกิจสมเป็นวัดที่มีพระราชประสงค์ให้เป็นวัดของพระองค์ดังนามพระราชทานมกุฏกษัตริยารามอันแปลว่าพระอารามของกษัตริย์ที่มีพระนามว่ามงกุฎและนี่คือกว่าจะเป็นไทย